ไอเขาเรียกอะไรนะ ไส้กรอกปิ้งแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เราก็จะ อบอีกประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีเนาะก็มันดูเพื่อนๆบางทีมันจะไหม้เนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน นี่จ้ะ เราไม่ได้เจาะ เดี๋ยวเจาะรู สวัสดีจ้าพอดี วันนี้เราจะมาลองทอดไส้กรอกในหม้อไร้น้ำมันจ้ะนะ ซื้อไส้กรอกมานานแล้วยังไม่ได้กินเลยจ้ะเพื่อนๆนะนี่จ้ะ ไส้กรอกจากไทย นะเดี๋ยวเราจะมาลองทอดดู นี่จ้ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็แพ็คมาแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จ้ะ ไม่รู้กี่ชิ้นเนาะ แต่เราก็จะแกะแล้วก็จะทอดให้หมดเลยเนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาลอง ซื้อไส้กรอกจากบ้านเรามากินจ้ะนี่เป็นครั้งแรกจริงๆเนาะ อยู่มา13 ปีแล้วยังไม่เคย13 ปียังไม่เคยซื้อไส้กรอก แบบแท้จริงมากินเลยจ้ะเพื่อนๆนะส่วนมากก็จะลองทำกินเองทำผิดทำถูกเนาะ แต่นี้วันที่ไปเอเชียวันนั้นก็จะซื้อมาจ้ะก็แพงนะเนี่ย นะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ถ้าเราแกะออกมาแล้วเราก็ต้องเอาไปทำให้หมดเนาะเพราะอย่างนั้นกลิ่นมันจะออกจ้ะเราใส่ในตู้เย็นแล้วมันก็จะออก เราก็จะใส่ในหม้อไร้น้ำมันจ้ะคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เขาก็ทำได้น่าทานมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ใส่แล้วก็ใส่ให้หมดเลยเนาะเหลือก็เอาไว้กินได้อุ่นกินทีหลังได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า ไส้กรอกของเรามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็จะกินคู่กับข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆเนาะข้าวเหนียวก็เหลือแค่นี้ข้าวเจ้าก็หมดจ้ะ พรุ่งนี้วันหยุดอะไรก็ไม่มีจ้ะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะหุงสไตล์ของเราเหมือนเดิมจ้ะข้าวเหนียวก็เหลือแค่นี้ อันนี้เราหุง กดแล้วรอบหนึ่งจ้ะนะเหมือนเดิม แช่น้ำไว้แล้วก็ หุงในหม้อหุงข้าวจ้ะแต่อันนี้รู้สึกว่าโอเคนะ แต่เราคิดว่าค่อนข้างแฉะไปหน่อยนี่จ้ะ เรากดแค่น้ำครั้งเดียวจ้ะไอ้กดหุงครั้งเดียว สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ แต่ว่าลูกสาวเขาแช่ข้าวไว้ แล้วก็เลยมาเทน้ำออกแล้วก็ หุงในหม้อ จ้ะ เห็นไหม ไม่แฉะนะกำลังพอดีเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปอบในไปทอดในหม้อไร้น้ำมันได้ประมาณ 5 นาทีจะเริ่ม หน้าตาเขาก็เหมือน ไอเขาเรียกอะไรนะ ไส้กรอกปิ้งแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เราก็จะ อบอีกประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีเนาะก็มันดูเพื่อนๆบางทีมันจะไหม้เนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน นี่จ้ะ เราไม่ได้เจาะ จะเจาะรู มันเยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะอบอีกประมาณสัก10 นาที ไส้กรอกในหม้อไร้น้ำมันรวดเร็วทันใจมากเลยจ้ะดูสีสันสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สุกแล้วจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ อบเพิ่มอีก2 นาทีก็น่าจะโอเคเนาะ นี่จ้าข้าวเหนียว ส่วนนี้จ้าไส้กรอกจ้าดูสิเพื่อนๆจ้าสีสันน่ากินมากเลยจ้ะ นะ สีสันน่ากินเหมือนเรา ปิ้งย่างที่บ้านเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะคิดถึงไส้กรอกที่บ้านเราจังเลย ไส้กรอกไร้น้ำในหม้อไร้น้ำมันจ้ะทอดในหม้อไร้น้ำมันจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะหน้าตาน่าทานมากมากเลยจ้ะกินกับข้าวเหนียว ร้อนๆจ้ะ เยอะแยะมากเลยเนาะ วันนี้เป็นลูกอีสานจ้ะ ก็มีผักด้วยจ้ะนะผักแล้วก็ มีน้ำพริกนิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ผักเราก็จะเป็นพริก แช่แข็ง ประมาณนี้ก็อยู่ได้แล้วจ้ะพรุ่งนี้ก็กินใหม่เนาะหากินใหม่จ้ะส่วนนี้ก็จะเป็นพริก น้ำพริก แบบเรียบง่ายจ้ะนะเอามาใส่ อันนี้เป็นผักในสวนจ้ะเก็บสะสมกันก็ได้มากินประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ ฝนตกทุกวันตั้งแต่แดดดีก็หายไปหมดเลยจ้ะตกทุกวันผักเผือกก็ไม่เป็นจ้ะส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำพริก ปลาแห้งเนาะ เราก็เอามาละลายกับ น้ำปลาร้าจ้ะก็เลยกินตามมีตามเกิดแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกจ้ะเพื่อนๆจ้ะที่เราจะมา กินไส้กรอกอีสานจาก ในต่างแดนจ้ะนะ ครั้งแรกเราซื้อกินจ้ะนะ ปกติเราก็ทำผิดทำถูกก็ทำกินเองเนาะ ทำมั่วๆจ้ะ โอเคเนาะยังไงก็ ขอตัวกินข้าวแล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า